เอาเนาะสบายดีเบิร์สุขูสุคนเนาะทุกใจทุกมุมที่หักทุกท่าน วันนี้ขอยกับผ้าจูน้องๆเขาห้วย สิไปหาปูหาปลาตามเดิมตามเคย แล้วก็พิเศษมื้อนี้อาจจะมาเฮ็ดอันนั้นซีนจุ่ม ถ้าว่าเฮาได้ปลาหรือว่าได้สัตว์อื่นๆเฮาจะมาเฮ็ดซีนจุ่มเนาะ เพราะว่าด้นแล้วบ่ได้กินซีนจุ่มเนาะเอาน้องทรายสบายดีให้ทุกคนแน่
สบายดีทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็เฮาสิไปซิดเบ็ดเนาะ
เออ อืม
สิไปหาปลากั้งเนาะมาเฮ็ดจิ้มจุ่มเนาะมื้อนี้
ซิดเบ็ด เอาปลากั้งเนาะแล้วก็มีน้องชายสองคนอีก ไปหาปลาเนาะใส่เบื่อยแห่เนาะวานแห่ โอเคมีแต่ทุกคนที่ตามเบิ่งกับพวกเฮาได้ ในหนึ่งวันมื้อนี้ วิธีมัดเบ็ด แล้วก็สำหรับเหยื่อที่เฮาใส่ก็คือเหยื่อไส้เดือนหรือว่าขี้กระเดือน เราจะซิดเบ็ดเอาปลากั้งนี่เราจะซิดเอาตาม อันนั้นน้ำที่มันห้งตามแคมห้วยเนาะ เพราะว่าปกตินี่ปลากั้งมันจะอยู่ตามน้ำที่มันหงแบบนี้แหละ บ่แม่นเราสิไปซิดตามห้วยใหญ่ในนี่บ่แม่นเนาะ โอ้อดืดนี่ มันมาลิ้นตาม ทรายเลยเนาะ โอ้ปลากังตัวน้อยๆนี่ เห็นบ่เวลาเรา อันนั้นจุ่มเบ็ดลงนี่มันมากัดเลยเนาะ นี่ปลากัง ปลากังตามแคมห้วยใหญ่ มันจะมีสีมันอยากสีเหลืองๆน้อยนึง บ่คือตามห้วยน้อยเนาะดำอีปิเลย โอ้ปลากังตัวใหญ่ตัวใหญ่ ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย นี่
เอาหลุดละ
มันหลุดเลย นี่น้องชายกำลังเก็บอันนั้น หมากไม้ปลา มันอยู่ตามแคมห้วย นี่หอย่างไปเบิ่งใกล้ๆเลยเนาะ มันคล้ายคืออันนั้นสตรอเบอรี่ หรือว่าสตรอเบอรี่ป่านั่นแหละเนาะ นี่เห็นบ่ นี่ น่าจะแม่นสตรอเบอรี่ป่านั่นแหละ หวานคือกันได้นี่ นี่อ่อนๆ ใบมันเป็นจังซี่เนาะใบมัน มันมีน้ำนี่นี่นี่เห็นบ่ มีน้ำ ว้าวน้องทรายเก็บได้หลายแท้นี่ นี่
นี่ มากคักเนาะ แดงคัก อืม
จะได้รสชาติมัน
หวาน
หวานมัน
หวานหวาน ลองซิม ใครคือสตรอเบอรี่นี่
อืม หวานอีหลี หน่วยสุกแห้งคัก คันตัวยังบ่ทันสุกปานใดนี่ มัน มี รสชาติค่อนข้างส้มหน่อยนึง ตัวใหญ่บ่ นี่ โอ้ปลาคิง ปลาคิงพี่น้องเอ้ย มันแต่ปลาแซ่บๆเอาไปล้างแล้วก็ยัดใส่ถุงเลย น้องทรายเอาอดืดข้ามห้วย ที่จริงถ้าว่าบ่อนน้ำไหลบ่แห้งนะดืดมันก็ลอยได้คือกัน แต่ว่าน้ำไหลแห้งเนี่ยย่านมันบ่ผ่านมันบ่วิด นี่แมนบอลเฮาจะดังไฟเนาะ เอาก้อนหินมากองไว้ สองข้างแล้วก็เฮา สอดใส่ใส่หม้อ ตอนนี้ก็ให้จูน้องๆเข้าไปซอกเก็บผักเพราะว่าเฮาหาปลาก็ได้สำใดสำนึงแล้วเนาะ แต่ผักเฮายังบ่ทันได้ก็เลยให้น้องๆไปซอกเก็บ สำหรับปลาที่เฮาหาได้ก็ได้แต่สำนี้แหละนี่นี่ แล้วก็มีผักพร้อมนี่ แล้วก็มี ปลาบางโตก็อยู่นี่นะ ปลาที่เขาเสาะเก็ดออกเรียบร้อยนะ ใส่เครื่องหอมลงไปก่อน มีพวกอันนั้น หัวสิไข่ข่าแล้วก็ ใบขี้หูด ให้มันหอม ปลาน้อยๆนี่เราต้องซอยแบบนี้แหละ เพื่อเราจุ่ม น้องชายสองคนเฮ็ดบอนเราจะไว้อันนั้น ซีนที่เราซอยแล้วก็ผักหรือว่าแจ่วเนาะ นี่
ลาวลาว
ว้าว น้ำที่เราจะจุ่มใส่นี่ก็ถือว่าฟดแห้ง อยู่นี่นี่เราจะใส่หัวปลาแล้วก็มีปลาน้อยๆบางโตเราจะใส่ลงไปเลย
แล้วก็อลอนนี่ละมีเป็นไรอะไร จากอลอนละ
ตอนนี้ซี้นจุ่มเฮาก็ถือว่าใกล้สิสำเร็จแล้วเนาะ ผักหญ้าเฮาก็ ล้างมาเรียบร้อย แล้วก็มีน้ำจิ้มอีกน้องชายกำลังเฮ็ดในกระบองไม้ไผ่ แต่ว่ากินซี้นจุ่มมื้อนี้ก็มีข้าวมานำเนาะ ข้าวมันต้นนี่แหละ ขาดบ่ได้เนาะ ถ้าว่ากินแต่ซี้นจุ่มมันบ่พอบ่อิ่มเพราะฉะนั้นเราต้องกินกับข้าว เอาซี้นมาวางใส่เลยนี่
เรา
ผักก็มีหลายชนิดเนาะ มีผักกูดนี่แหละผักหลักๆตามห้วยตามห้อง แล้วก็มีผักหลายๆชนิดที่ข้อยบ่ฮู้ชื่อเป็นภาษาลาวหรือว่าภาษาไทยนะเขาเอิ้นว่าผักอีสัง นี่น้ำจิ้มหรือว่าแจ่วเนาะ แซ่บๆแล้วแหละ ข้าวก็เฮาห่อมาจากบ้านก็ซองทง ซี้นจุ่มก็คือซี้นปลานี่แหละมีปลากังปลาจิ้ง
เราไม่ตัก
ปลาพัน แล้วก็มีปลาจาด ปลาหลายชนิด ไม้ทู่ก็เฮาเล่าอยู่ห้วยนี่แหละ เฮ็ดเองตามห้วยตามห้อง
เดี๋ยวก็เราก็
มะเพ็ดดิบก็มีสองสามหน่วยนี่
เรา
ไผมักก็ จำใส่แล้วแหละ ไผมักเผ็ดกินเข้าไป แล้วก็มีผักพิเศษอีกนี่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 
ดีทำไม
หมากลิ้นไหม้เนาะ นี่ เอาชีมาเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ซี้นจุ่มเฮาก็พร้อมเรียบร้อยนะมีแต่เฮาจะลงไปอาบน้ำก่อนก่อนเฮาสิกินข้าว เพราะว่าถ้าว่าเฮาบ่อาบน้ำนี่มันร้อน เอาลงไปอาบก่อน
แต่ ลวก ลงกับ
ผักชนิดนี้นี่เรากินดิบเนาะ ถ้าว่าเราจุ่มใส่หม้อนี่ ยันว่ามันขม กินดิบนี่หอมแซ่บเนาะ ตอนนี้พวกเราก็กินข้าวก็เรียบร้อยมีแต่เราสิเกียมเครื่อง เราสิย่างกลับบ้าน เพราะว่าจากห้วยนี่ไปฮอดบ้านก็ไกลเติบเนาะ เราย่างก็ใช้เวลาในการย่างได้ประมาณสองชั่วโมงกว่า ถ้าว่าเราย่างช้านี่ได้สามชั่วโมง แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าสิจบลงอยู่นี่เลยเนาะต้องขอมกขอบใจทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งมาชมแต่ต้นจนจบ ถ้ามักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝากกดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้ ทีมงานของพวกเราได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะเอาเนาะขอขอบใจ